ค่ะแล้วน้ำหนักถัดมานะคะเมื่อจากคลิปเมื่อสักครู่นี้นะคะเมื่อกี้ก็คือ 0.3 แต่ว่าเรามาถึง 0.5 กรัมแล้วนะคะ 0.5 กรัมเนี่ยเราจะมี 2 รูปแบบนะคะตัวนี้นะคะเป็นรูปแบบที่ 1 นะ เป็นลวดลายมังกรอีกแล้วนะคะโลโก้ก็คือบ่งบอกถึงความเป็น Singsangnapa นั่นเองนะมังกรก็แสดงถึงความมีอำนาจนะคะความยิ่งใหญ่นะคะแล้วก็ตัวนี้เลยน้ำหนัก 0.5 กรัมก็คือจะปั๊มไว้ที่ตัวแผ่นทองเลยนะคะ 0.5 กรัมแล้วอันนี้นะคะก็จะมีลวดลายเป็นความเป็นจีนนะคะตรงขอบเนี่ยคือรายละเอียดชัดเจนมากแล้วก็ปั๊มแบรนด์ SNP Go นะคะ เป็นทอง 96.5% นะตัวนี้ก็เป็นทองคำแท้นะคะขายได้นะคะใครที่จะซื้อไปฝากตัวแทนนะอย่างที่เราบอกเน้นย้ำไปนะคะก็ถ้าเกิดซื้อเยอะเนี่ยเรามีเรทราคาส่งให้นะคะทักมาพูดคุยกันก่อนได้นะคะถามเรทราคาในแต่ละวันก็ได้นะคะตัวนี้เลย 0.5 กรัมนะคะ แล้วก็เรามี 0.5 กรัม อีกรูปแบบหนึ่งนะคะตัวนี้ที่วันแม่ที่ผ่านมานี่ก็คือยอดขายถล่มทลายมากเลยนะคะ ตัวนี้เลย 0.5 กรัมนะคะลายรักแม่นั่นเองนะมาพร้อมก๊าซสีฟ้านะคะเป็นทอง 96.5% เหมือนกันนะคะขายได้นะคะทองคำแท้ๆเลย ใครที่อาจจะที่ผ่านมาอาจจะยังไม่ได้ของขวัญให้คุณแม่นะคะหรือว่าเพิ่งมาเจอคลิปนี้นะคะก็ซื้อได้นะคะซื้อเราจะให้คุณแม่เมื่อไหร่ก็ได้นะคะวันไหนก็สำคัญนะคะ นี่เลยก็ทักมาสอบถามได้ที่ Line @snp999 ได้เลยนะคะซื้อเยอะก็มีเรทราคาส่งให้นะคะโอเคค่ะ